จิตที่มีการมาการไปเนี่ย จริงๆแล้วพระศาสดาจะบอกว่า มันจะมีการตายและเกิด นะเพราะนั้นเวลาจิต โยมเคย จับอยู่กับลมหายใจเนี่ยนะ แล้วเคลื่อนไปคิดเนี่ย นะ มันไม่ใช่ว่าจิตโยมวิ่งไปตรงนี้นะ หรือว่าเวลาโยม ดึงจิตกลับมาที่ลม ไม่ใช่ว่าจิตเนี่ย กลับมาที่นี่ แต่สัจจะความจริงนั่นคือขณะที่จิตโยมเคลื่อนไปคิดหลุดจากลมไปเนี่ยวิญญาณที่รู้ลมจะดับ วิญญาณดวงใหม่จะเกิด กระบวนการตรงนี้เร็วมากจนเราจับไม่ทัน และเราไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงการเกิดดับ เรารู้แต่ว่ามันเปลี่ยนละเอ๊ะมันเปลี่ยนละ แต่ไม่รู้ว่าขณะที่เปลี่ยนเนี่ยมีดับมีเกิด พระศาสดาอธิบายตรงนี้ว่าอาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ ถ้าการมาการไปไม่มี ตายและเกิดจะไม่มี อย่างนี้ เพราะนั้นขณะที่มีการมาการไป จะมีตายคือมีจุติ มีเกิดคืออุปาตะหรืออุบัตินี่ นั้นวิญญาณดวงหนึ่งจะดับวิญญาณดวงใหม่จะเกิด เป็นเช่นนี้ตลอดเวลา นะ ขณะที่มันเกิดในตรงนี้เช่นไปคิดเรื่องอดีตนี้คือภพ นะ ที่เกิดของจิตที่ตั้งอาศัยของจิต ขณะนี้เรามีภพและกำลังจะมีชาติถ้าโยมเนี่ย รู้ตามอารมณ์นี้ต่อไปจะเรียกว่าชาติ หรือเรียกว่าสัญโยคะจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน และจะจบด้วยชราและมรณะ กระบวนการของจิตเป็นอย่างนี้ นั่นคือพวกเราเนี่ยมานั่งเฝ้าดู สัจจะความจริง ที่เป็นการทำงานของจิต นะ ว่าจิต มีกระบวนการทำงานอย่างไร และเมื่อรู้แล้ว เราจะรู้ว่า กระบวนการทำงานของธรรมชาติทั้งห้าเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเราของเรา เราเป็นผู้สังเกตกระบวนการของมันแต่เราไม่ใช่มัน นะ นั้นจริงๆแล้ว ที่ชาวพุทธพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด จึงไม่ถูกต้อง นะ เราพูดกันทั่วไปหมดเลยว่า วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดแต่ถ้าใครพูดคำนี้ ในครั้งพุทธกาลผู้เจ้าจะตำหนิว่าเธอเป็นโมฆะบุรุษ นะ ลองไปดูพระสูตรให้ดู ภิกษุสาวกของท่านเอง พูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ผู้เจ้าเรียกเขาว่าโมฆะบุรุษ ภิกษุชื่อสาตินะ <coughs> พระเจ้าเรียกสาติมาสอบว่าสาติ จริงหรือตามที่ได้ยินว่าเธอมีทิฏฐิอันลามกเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้นี่แหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้ นี่ มันเหมือนกับชาวพุทธเราทุกคนเราจะคิดว่าวิญญาณวิ่งไปท่องเที่ยวไปในภพนั้นภพนี้ไม่ใช่ พระองค์ตรัส สาติบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ย่อม รู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคแสดงแล้วเช่นนั้นว่า วิญญาณนี้นี่แหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้ พระเจ้าเลยถามสาติวิญญาณนั้นเป็นอย่างไร <coughs> ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นั่นคือสภาพที่เป็นผู้พูดผู้รู้สึกซึ่งเสวยวิบากแห่งกรรมดีกรรมชั่วทั้งหลายในภพนั้นๆผู้เจ้าจึงบอกว่าโมฆบุรุษ เธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้วนี้เมื่อแสดงแก่ใครเล่า ไหนตอบมาสิเราเคยแสดงธรรมคำพูดเนี่ยแก่ใครที่ไหน นะสาติตอบไม่ได้ โมฆบุรุษ เรากล่าววิญญาณว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมาก ถ้าเว้นจากปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุแล้ว ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณไม่ได้มีดังนี้ไม่ใช่หรือวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมคือเกิดดับตลอดเวลาเพราะเหตุปัจจัย นะ วิญญาณไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรเป็นธาตุรู้เฉยๆนะแล้วใครเป็นผู้ไปหลงมันเดี๋ยวเราคอยดู โมฆบุรุษเมื่อเป็นอย่างนั้นเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วยกล่าวตู่คำพระศาสดา ด้วยการถือเอาคำผิดผิดไปพูดเห็นนะ ย่อมขุดตนเองด้วยย่อมประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วยโมฆบุรุษ ข้อนั้นแหละจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานดังนี้แปลกไหม เราปรับบทพยัญชนะในการพูดใหม่ ความเข้าใจเราเนี่ยถูกระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรภิกษุสาติเกวัตบุตร ยังพอจะนับว่าเป็นพระเป็นสงฆ์ในธรรมวินัยนี้ได้บ้างไหม จะไล่ออกจากพระเลยนะ <laughs> เดี๋ยว พูดผิดจากพระเจ้าในเรื่องประเด็นที่สำคัญไม่ได้เลย นะสัจจะคือสัจจะตรงคือตรงจริงๆของพระเจ้าเนี่ย นะ <coughs> เพราะนั้นแล้วใครล่ะ ในเมื่อวิญญาณไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดแล้วใครเป็นคนเวียนว่ายตายเกิดจากโลกนี้สู่โลกนั้นไปโลกนี้ เพราะพระศาสดาของเรา ก็เคยพูดว่าพระองค์ชาติก่อนเคยเป็นนั่นเป็นนี่เคยเป็นมหาพรหมกี่ชาติเป็นเทวดาท้าวสักกะเทวราชกี่ครั้งเป็นพระมหาจักรพรรดิกี่ครั้ง มันต้องมีความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ติดตามต่อเนื่องมาในแต่ละภพแต่ละชาติ แต่สิ่งนั้นไม่ใช่วิญญาณสิ่งนั้นผู้เจ้าเรียกอะไร ไปดูพระสูตรนี้ พระองค์เรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกชื่อยาวนิดหนึ่งนะแต่เดี๋ยวจะซอยย่อยให้ดู ดูนี่ ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏก็ทำนองเดียวกัน บางคราวแล่นไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะเหตุไร เพราะความที่เขาเป็นผู้ไม่เห็นซึ่งอริยสัจทั้งสี่ นะ เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนท่อนไม้อันบุคคลซัดขึ้นไปสู่อากาศ บางคราวเอาโคนลงบางคราวตกเอาตอนกลางลงบางคราวตกเอาปลายลงข้อนี้ฉันใดเป็นอย่างนี้ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งผู้เจ้าเรียกมันว่าสัตว์ นะหรือเรียกเต็มๆว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกมันมาหลงวิญญาณมาหลงจิตมาหลง ใจ สามชื่ออันเดียวกันนะจิตมโนวิญญาณ สามชื่อตัวเดียวกันลองไปดูพระสูตรนี้ผู้เจ้าเป็นคนบัญญัติเสร็จพร้อม บัญญัติทั้งนิยามชื่อของธรรมชาติบัญญัติทั้งความหมายทุกสิ่งทุกอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างมโนคือใจวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน มันไม่ใช่ชีวิตมันเป็นธรรมธาตุรู้ที่เกิดดับตลอดเวลา นี่พระศาสดาตรัสอย่างนี้ และนี่คือความเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเรากล่าวว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมคือสิ่งที่อาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้น ปัจจัยคือเหตุ เหตุอาศัยเหตุแล้วเกิดขึ้นเหตุเกิดของวิญญาณคืออะไรนามรูปสี่ขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขาร สี่ธาตุนี้ เป็นที่ตั้งอาศัยของวิญญาณในการได้การเกิด นะ ในการเข้าไปตั้งอาศัย แต่ก่อนวิญญาณจะเข้าไปตั้งอาศัย ไอสัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้นเข้าไปยึดวิญญาณซะก่อน นั้นตัวสัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้นนี่แหละ คือ ตัวเราทุกคนเป็นเหมือนว่าปัจเจกบุคคลแต่ละทุกคนเนี่ยนะ เพราะนั้น <coughs> ตัวนี้ตัวเดิมนี้นี่แหละ เมื่อปฏิบัติมรรคแปด ครบถ้วนแล้ว สมบูรณ์แล้ว จะทำให้อวิชชาจางคลายหมดไป วิชาเกิดขึ้น ตัวเดิมนี้เมื่อหมดอวิชชาแล้วจะถูกเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะคือผู้รู้ในวิมุตติ นั่นคือจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยมีความเป็นวิมุตติกันทุกคน เพียงแต่ว่าอวิชชาห่อหุ้มอยู่จึงกลับเข้าสู่สภาวะเดิมของตัวเองไม่ได้กลับบ้านเก่าไม่ได้ อยู่วนอยู่แต่ในขันธ์ทั้งห้า นะไปเชื่อมั่นว่าจิตเป็นเราหรือวิญญาณเป็นเราไปเชื่อมั่นว่าสุขทุกข์เป็นเรา ไปเชื่อมั่นว่าสัญญาสังขารคือความจำได้หมายรู้เป็นเรา นะไปเชื่อมั่นว่าความคิดปรุงแต่งเป็นเราไปเชื่อมั่นว่ารูปเป็นเราอย่างนี้ เราเลยต้องแก่ตายไปกับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พุทธเจ้าจึงบอก ถ้าอวิชชายังห่อหุ้มเธออยู่เนี่ยเมื่อรูปตายเธอจะตายไปตามรูป เมื่อวิญญาณดับเธอจะดับไปตามวิญญาณจึงมีใครตายมีอะไรตาย ทั้งที่สภาวะเดิมของพวกเราทุกคนเป็นธรรมชาติที่ไม่ตาย นะเป็นวิมุตติ แต่เรียกวิมุตติยังไม่ได้เพราะมันยังมีอวิชชาจึงเรียกว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ถ้าโยมจะเรียกให้สั้นโยมเรียกคำว่าสัตว์คำเดียวได้ไปดูพระสูตรนี้ นะ <coughs> มีคนถามพุทธเจ้าว่า คำว่าสัตว์สัตว์นั้นมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าค่ะนะ ราธะเขาถาม ที่เรียกว่าสัตว์สัตว์ดังนี้อันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าค่ะราธะ ความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายในวิญญาณเพราะการติดแล้วเนี่ยการเข้าไปติดมันแล้วเนี่ย การเข้าไปคล้องแล้วในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ มันมีอีกตัวอีกแล้วเห็นไหมนอกจากขันธ์ห้า ไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่าสัตว์ หรือจริงๆมันคือวิมุตตินั่นเองมันคือตัวเราทุกคนนั่นเองนะ แต่ที่เรียกว่าสัตว์เพราะเรายังมีอวิชชา ความไม่รู้ ก็เลยเข้าไปยึดติดขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณด้วยเข้าไปยึดติดวิญญาณ นั้นวิญญาณไม่รู้เรื่องอะไรรูปไม่รู้เรื่องอะไร ขันธ์ห้าไม่รู้เรื่องอะไรขันธ์ห้าไม่ใช่ชีวิต นะ นั้นอยากจะปรับความเข้าใจนะพุทธบริษัทกันใหม่ด้วยพุทธวจนะเปิดธรรมที่ถูกปิดด้วยคำพระศาสดากัน นะตรงนี้จะทำให้เรากระจ่างในธรรมะ ไม่งั้นพอธรรมะชั้นลึกเอ๊ะเราจะทำไปเพื่ออะไรจิตก็ไม่ใช่เอ๊ะจิตเกิดดับแล้วจะเอาไปเอาจิตอะไรอีกอะไรมันจะงงไปหมด งงสับแสงที่จะใช้ เพราะเราไม่มีนิยามศัพท์ที่จะใช้เรียกพุทธเจ้าคือสัพพัญญูที่รู้ธรรมชาติทั้งระบบ ละเอียดละออหยาบทุกอย่างและเป็นคนบัญญัติชื่อศัพท์ต่างๆเรียกว่าการปัญญัติบัญญัติด้วย นิรุตติคือภาษาผู้เลิศที่สุดคือสัพพัญญูอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ นั้นด้วยเหตุนี้ เราจึงต้องกลับมาใช้พุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรง ไม่งั้นเราจะแกะธรรมะชั้นลึกไม่ออกนะเราจะงงเอ๊ะแล้วใครเป็นคนหลุดพ้นแล้วหลุดพ้นจากอะไรอะไรยังไงมันจะงงไปหมดใช่ไหม ทีนี้เราเข้าใจละ มันมีสภาวะธรรมอันหนึ่ง ที่มีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นเรา นะ ทำให้เราเนี่ยผูกติดอยู่ในภพคือขันธ์ทั้งห้า นะการก่อภพคือการที่วิญญาณเข้าไป ตั้งอาศัยในรูปเวทนาสัญญาสังขาร พระเจ้ามีตรัสอีกพระสูตรว่าภพคือสี่ธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารซึ่งวิญญาณเข้าไปรู้ พระองค์แสดงด้วยอุปมาว่า ภพเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชเนี่ยตกลงไปในผืนนา นะ มีภพแล้ว นะนั้นวินาทีแรกที่จิตเข้าไปรับรู้อารมณ์แตะแรกนี่ภพเกิดแล้วนะคือเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนา และถ้าเมล็ดพืชนั้นงอกขึ้นมาเรียกว่าชาติ นะนั้นภพ คือการที่ได้ตั้งอาศัยนะวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้ว นะ นั้นมันงอกด้วยอะไร พระองค์บอกมันงอกด้วยนันทิราคะเพลินและพอใจ นะ นั้น วินาทีแรกที่เรารับรู้อารมณ์ ปั๊บ ภพเกิด รู้ต่อไปเป็นชาติจบด้วยชรามรณะ ดับอารมณ์นั้นหายไป จิตมีความอยากเข้าไปรับรู้อารมณ์ใหม่ ภพเกิด รู้ต่อไปเป็นชาติจบด้วยชรามรณะ นี่คือวงจรของจิต นั้นภพ เกิดขึ้นในจิตเราตลอดเวลา พุทธบริษัทเรามองภพแค่ด้านรูปอย่างเดียว จึงมองภพว่าเป็นการตายของร่างกายนี้ แล้วไปเกิดในอัตภาพใหม่จริงๆแล้ว นั่นก็ถูกไม่ใช่ว่าผิด แต่มอง ขันธ์ขันธ์เดียวคือรูปขันธ์ แต่จริงๆแล้ววิญญาณสร้างภพถึงสี่ขันธ์ นะ เพราะนั้นเวลามันมาสร้างขันธ์คือรูป เมื่อสร้างแล้วรูปมันไม่ได้ตายทีเดียว ถ้าเป็นรูปมนุษย์มันก็100 ปีบวกลบ นะเพราะนั้นในระหว่าง100 ปีที่รูปยังไม่แตกดับ มันสร้างภพนามธรรมอีก3ตัวตลอดเวลานะ เช่นไปคิดอดีตไปคิดอนาคตไปรู้สึกสุขทุกข์อย่างนี้นะ เพราะนั้น จิตเมื่อละจากรูปแล้วเช่นโยมรู้ลมหายใจปุ๊บไปนั่งคิดเอ๊ะเมื่อวานไปทำนั่นทำนี่นี่สร้างภพแล้วนะ ดึงจิตกลับมาที่ลม ภพที่เป็นนามธรรมดับละ เกิดภพในรูปนี้ต่อไปคิดเอ๊ะพรุ่งนี้จะไปไหนไปเกาะสันขางขันนี่ละนะ ไปสร้างภพใหม่ณวินาทีนั้น รูปไม่มีจิตคลองแล้วนะไม่มีวิญญาณคลองแล้ว นะเพราะนั้น วิญญาณจะวนอยู่ในขันธ์ทั้งสี่นี้ ตลอดเวลาเลย นั้นถ้าโยมนั่งรู้ลมหายใจแล้วเห็นกระบวนการทำงานของจิตอย่างนี้พุทธเจ้าบอกนี่คือโสดาบันบุคคล แค่นั้นเอง นะ ถามนั่งสมาธิเอาอะไรเห็นอะไรนี่ต้องเห็นกระบวนการทำงานของจิต พุทธเจ้าบอกคุณสมบัติพระโสดาบัน นะ อยู่ในเล่มนี้51นัยยะ51วิธีในการตรวจสอบความเป็นโสดาบันด้วยตนเอง เราจะเห็นว่าพระองค์บอกว่าคนคนนั้นจะรู้ว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ เป็นที่เกิดที่ตั้งอาศัยของวิญญาณนั่นเองเป็นภพนั่นเอง นะ อย่างนี้ นั้นอย่างที่บอกมานี้ก็จะเป็น พุทธวจนะทั้งหมดเป็นพระสูตรต่างๆที่อาตมาหยิบโยงมาเรียงกัน ให้โยมได้เข้าใจ นะเหมือนเรียงให้เข้าใจเรื่องของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นใช่ไหม แล้วแยกจากวิญญาณยังไงใครเป็นคนเวียนว่ายตายเกิดกันแน่ วิญญาณไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดคนเวียนว่ายตายเกิดคือตัวสัตว์นั่นเอง ซึ่งมีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมันอย่างนี้ มีตัณหาเป็นเครื่องให้ มันเนี่ยผูกติดพอใจอยู่ในภพในขันธ์ทั้งห้านั่นเองอย่างนี้ พอเข้าใจนะต่อไปเราจะได้ ใช้บทพยัญชนะถูกต้องตรงกับพระศาสดาของเรานะจะได้ไม่ถูกว่าเหมือนสาติภิกษุสาติอย่างนี้